ครับยังอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์คุณนิชาคุณผู้ชมครับพนังกันน้ำลำน้ำชีขาดที่กิโลเมตรที่หกครับ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนเร่งซ่อมแซมผนังกันน้ำผนังกันน้ำลำน้ำชีที่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โดยได้รับผลระดมกำลังเครื่องมือและเครื่องจักรหนักเข่าซ่อมแซมเป็นการด่วนพร้อมเร่งอพยพซอยเหลือพี่น้องประชาชนเข้าจุดพักพิงเพื่อความปลอดภัยติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
สถานการณ์พนังกั้นน้ำลำน้ำชีขาดที่กิโลเมตรที่ หก หมู่ที่ แปด บ้านสะดำศรี ตำบลลำชี อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ทางหลวงชนบทที่ กส สี่ศูนย์เจ็ดสาม ทำให้มวลน้ำไหลเข้าท่วมนาข้าวและบ้านเรือนประชาชน จำนวน สี่ หมู่บ้าน ได้รับความเดือดร้อน สามร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน ประชาชนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม คนนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยได้ตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่อำเภอฆ้องชัยเป็นจุดศูนย์กลาง ทั้งนี้การซ่อมแซมพนังกั้นน้ำได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานชลประทานเขต หก จังหวัดขอนแก่น ได้นำเครื่องจักรกลหนักลงพื้นที่ โดยจะทำกล่องหินเข้าซ่อมแซมตรงจุดที่พนังขาด ซึ่งขณะนี้ความเสียหายมีความกว้างมากกว่า สี่สิบ เมตร โดยได้ร่วมกับทุกหน่วยงานในการระดมสรรพกำลัง ทุกภาคส่วนเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน โดยได้อพยพประชาชนไปยังจุดพักพิง และขนสัตว์ตลอดจนสิ่งของไปสู่ที่สูง และก่อนหน้านี้ได้นำผู้ป่วยติดเตียงไปยังจุดพักพิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับหลังจากที่พนังกั้นแม่น้ำชีขาดเมื่อคืนนี้นะครับพวกเราก็ได้มีการเมื่อคืนมีการประชุมนะครับกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็วันนี้นะครับเราก็ได้นำเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเข้ามาทำเราจะทำเราจะวางกล่องกระเบี้ยนโดยมีหินใหญ่นะครับมาวางก่อนแล้วก็มีการตอกเสาเข็มนะครับตอกเข็มไปด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับก็คิดว่าเราจะใช้รอไม่ให้น้ำเข้ามาในพื้นที่นะครับให้น้ำกลับลงไปสู่ผ่านเขื่อนเหมือนเดิมนะครับพอของเราขาดก็ทำให้น้ำฝั่งทางแม่น้ำชีทางฝั่งจังหารก็ดีหรือฝั่งของเราที่ติดกับแม่น้ำชีนะครับก็ทำให้น้ำลดลงมานะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับทำให้พี่น้องที่อาศัยอยู่ริมริมฝั่งนี้สามารถที่จะเข้าไปดูแลบ้านเรือนของตัวเองได้นะครับในในขณะความจำเป็นเร่งด่วนเราเมื่อคืนเราก็มีอพยพพี่น้องนะครับพี่น้องทุกคนปลอดภัยนะครับเนื่องจากว่าผู้ป่วยติดเตียงเราได้มีการดำเนินก่อนหน้านั้นแล้ว
ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ยังมีขวัญและกำลังใจที่ดี โดยนายคำสิงห์บัวพัฒน์ ชาวบ้านหมู่ที่ หก บ้านสะดำศรีกล่าวว่า ชาวบ้านได้มีการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมไว้แล้ว เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับริมน้ำชี และเมื่อพนังกั้นน้ำขาด ก็จะทำให้เกิดน้ำเข้าท่วมบ้านเรือน และเรือกสวนไร่นา ของประชาชนเป็นวงกว้าง อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านได้อพยพไปยังจุดที่ภาครัฐได้เตรียมจัดไว้ให้ พร้อมกับติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ยังยังถ้าน้ำมวลนี้เข้าไปมันมันจะขึ้นเลย ถ้าถ้าถ้ากั้นตัวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเย็นนี้แถวท่าเยี่ยม หมู่หกท่าเยี่ยม จะท่วม
ค่ะบ้านพ่อนี่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ท่าเยี่ยมครับอยู่
ท่าเยี่ยมใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะซึ่งก็คือมาเฝ้าระวังน้ำ
เพราะ เพราะว่าตำบลนี้มีมีแปดหมู่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
ครับท่าเยี่ยมอยู่หมู่หก
อยู่หมู่หก
ครับ
ค่ะแล้วของพ่อตอนนี้น้ำเข้าเลือกสวนไร่นาหรือยัง
ยังยังยัง
ยังนะคะ
เพราะว่าน้ำมันไปนี่มันมันติดคลองอยู่เอ่อคลองคลองชลประทานถ้าเดี๋ยวนี้มันเกิดล้นคลองชลประทานแล้วก็ลงห้วยหลังจากลงห้วยแล้วก็ เข้าไปนนเขาแล้วก็ย้อนกลับคืนมา คาดว่า
การแก้ปัญหาที่จุดพนังกั้นน้ำขาดที่บ้านสะดำศรีตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์เองก็ได้เร่งระดมสรรพกำลังค่ะทั้งเครื่องหนักจักรกลใหญ่เข้ามาอุดรอยรั่วนี้นะคะรวมไปถึงการเร่งอพยพคนและก็สัตว์นะคะเข้าสู่ที่ปลอดภัยอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ อาทิตย์เทศธรรมธงชัยภูงามเงินถ่ายภาพณัฐนันท์รมสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์รายงานจากจุดเกิดเหตุค่ะ